สวัสดีครับอยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการเล่นพิณนะครับหย่าวพิณลายภูไทแล้วก็ต่อลายลำเพลินนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้ดูตัวอย่างการเล่นแล้วก็คลิป EP ที่1นะครับอยากให้ไปดูก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่งงนะครับใน EP นี้นะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปแนะนำการเล่นนะครับวันนี้ก็มีพิณนะครับมาแนะนำนะครับพิณตัวนี้นะครับราคา 8,500 บาทนะครับเดี๋ยวคลิปรีวิวนะครับเดี๋ยวจะทำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ไปดูคลิปแนะนำการเล่นได้เลยครับ ต่อไปมาเริ่มวรรคที่ 26 นะครับผม ลาโดลาตุยมีเรมีนะครับ ลาก็ใช้นิ้วชี้นะครับ โดดีดขึ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอลลาซอนนะครับสกิด แล้วก็มีเรมีนะครับเล่นต่อเนื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลาโดลาตุยมีเรมีนะครับผมต่อไปวรรคที่ 27 นะครับ เลเตวตึนซอนเรมีซอนมีนะครับ ต่อไปนะครับผม เลลาโดเลลาโดลาซอนเรมีซอนมีนะครับ ต่อไปวรรคที่ 29 นะครับ โดซอนลาโดซอนลามีซอนเรมีซอนมี ต่อไปวรรคที่ 30 ครับ ลามีซอนลาซอนซอนซอนเรมีซอนมี ต่อไปวรรคที่ 31 ครับ มีเรโดลาซอนลา ต่อไปวรรคที่ 32 ครับ โดเรมีซอนเรมีเรโดลาซอนลา โดเรนะครับต่อไปมีซอนดีดขึ้นนะครับเลสีแดงดีดผ่านสายนะครับเล นะครับต่อไปก็มีขึ้น มีลงขึ้นลงแล้วก็ลงกรอนะครับต่อไปวรรคที่ 33 ครับ ซอนเรเรมีเรเรมีโดนะครับ นะครับท่อนนี้ก็จะเป็นท่อนเข้าท่อนลำเพลินนะครับซอนเรนะครับเรต่อไปเรสีแดงครับเราดีด2เส้นเลย เรมีเรนะครับ เรนี้ฟาดไป2เส้นเลยเรมีเรนะครับเรมิโดก็เร2เส้นเหมือนเดิมสีแดงเรมิโดนะครับซอนเรเรมิเรเรมิโดนะครับต่อไปวรรคที่34ครับ ซอนมีลาซอนมีเรเรมิโดนะครับ ต่อไปวรรคที่35ครับ โดมีเรมิโดเรมีโดลาซอนลามีซอนลา ต่อไปเดี๋ยวลองเอาแค่2ท่อนนี้ก่อนนะครับ ทีลาที่ซอนลาที่ซอนลานะครับทีดีดขึ้นก่อนนะครับใช้นิ้วนางนะครับลาใช้นิ้วกลางซอนใช้นิ้วชี้นะครับที่ลาที่ซอนลาที่ซอนลาแบบนี้นะครับขึ้นลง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 นะครับต่อไปนะฮะ เลโดเลทีโดเลทีโดนะครับเลก็ดีดขึ้นก่อนเหมือนเดิมนะครับขึ้นลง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 นะฮะพอเราได้แล้วนะครับเราลองเล่นต่อเนื่องกันนะครับผม นะครับจะต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับผมต่อไปวรรคที่37นะครับ มีเรมีโดเรมีโดเรซอนมีซอนเรมีซอนเรมีนะครับ นิ้วเราจะขยับเหมือนเดิมนะครับขยับเหมือนเดิมตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ นะครับมันจะค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับ ลามีลามีลามีซอนลาโดนะครับ ลามีก็ใช้นิ้วชี้นะครับลามีลามีลามีซอนลาโดนะครับต่อไปวรรคที่39นะครับ ลามีลาโดมีโดเลลาโดนะครับ ต่อไปวรรคที่40นะครับ เลโดลาเลลาโดลาเลโดนะครับ ต่อไปวรรคที่41นะครับผม นะครับจะเป็นโดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนแล้วก็แต้วนะครับ โดนะครับใช้นิ้วชี้นะครับโดเรใช้นิ้วชี้เลื่อนลงมาเรมีใช้นิ้วกลางครับมีเรมีนะครับซอนใช้นิ้วนางนะครับซอนมีซอนเรมีซอนนะครับแล้วก็ลานะครับสไลด์ลงไปนะครับใช้นิ้วนางนิ้วนางครับ นะครับเล่นต่อเนื่องกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนแต้วนะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับก็ไหลไปต่อนะครับที่ตัวเลสูงนะครับเฟดรองสุดท้าย นะครับก็ยาวไปเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมวรรคที่43ต่อด้วยวรรคที่44นะครับ จะเป็นลาลาเลทีทีเลลาลาเลทีทีเลลานะครับจะเล่นสลับกันนะฮะ ลาลาเลทีทีเลลาลาเลทีทีเลลาแบบนี้นะต่อไปวรรคที่45นะครับ ลาเลทีทีเลลาทีลาเลลาทีลาที่ซอนนะครับ ตัวลาก็ใช้นิ้วชี้นะครับลาเลทีทีเลลาทีลาเลลาทีลาที่ซอนนะครับถอยขึ้นไปนะต่อไปวรรคที่46นะครับ ซอนที่ลาลาที่ซอนลาซอนที่ซอนลาซอนลามีนะครับ นะครับเอาช้าๆนะครับซอนที่ลาลาที่ซอนลาซอนที่ซอนลาซอนลามี มีก็นิ้วชี้ถอยขึ้นไปต่อไปนะครับวรรคที่47นะครับ มีลาซอนซอนลามีซอนมีลามีซอนมีซอนมีนะครับ ต่อไปนะครับวรรคที่48นะครับ ลาเลลาโดมิโดเลลาโดนะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการเล่นพิณนะครับยาวพิณลายภูไทลำเพลินนะครับผมก็ สำหรับคนไหนที่ต้องการพิณนะครับต้องการหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับหรือว่าเรียนพิณออนไลน์กับผมแบบตัวต่อตัวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0921742399 นะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ